กิจกรรม #doodlejump90 เล่นเกมและอัพคลิปขึ้น TikTok ลุ้นรับของรางวัลมากมาย กติกาการร่วมสนุก ค้นหา UID 145450880 ในมินิแกลเลอรี่และโหลดแผนที่ Doodle Jump 90 มาเล่น พร้อมอัดคลิปและทำคะแนนให้สูงที่สุด อัพคลิปลงช่อง TikTok ของคุณเอง และติด #doodlejump90 พร้อมแท็ก miniworldcreata_th บอก UID และคะแนนที่คุณได้รับลงในแคปชั่น ตัวอย่าง ว้าว เราได้ 8,000 คะแนน UID 123456789 แท็ก miniworldcreata_th #doodlejump90 เท่านี้ก็รอลุ้นรับของรางวัลมากมายแล้ว รางวัลคะแนนสูงสุด 40 อันดับ อันดับ 1 สัตว์ขี่กระรอกว่องไวถาวร สกินสโนไวท์และถั่วมินิ 1,000 ชิ้น อันดับ 2 สกินเจ้าชายกบ เสื้อผู้ท้าทาย ทรงผมผู้ท้าทายถาวร และถั่วมินิ 800 ชิ้น อันดับ 3 สกินซินเดอเรลล่าถาวร ชุดซากุระ 70 วัน และถั่วมินิ 500 ชิ้น อันดับ 4-6 สกินแอชถาวร หางจิ้งจอก 35 วัน และถั่วมินิ 400 ชิ้น อันดับ 7-10 สกินเอลลี่ถาวร โรปอเปียะ35 วัน และถั่วมินิ 300 ชิ้น อันดับ 11-20 สกินหมาป่าถาวร และถั่วมินิ 200 ชิ้น อันดับ 21-30 สกินแมวลายส้ม 180 วัน และถั่วมินิ 100 ชิ้น อันดับ 31-40 สกินมิสรา 70 วัน ของรางวัลยอดวิว 1 ล้านขึ้นไป แมวเมซา 35 วัน และถั่วมินิ 480 ชิ้น ยอดวิว 500,000 ขึ้นไป ภูตดาว 14 วัน และถั่วมินิ 240 ชิ้น ยอดวิว 300,000 ขึ้นไป ความฝันของชิฮิเมะ 14 วัน ซากุระ 40 ดอก 14 วัน และถั่วมินิ 200 ชิ้น ยอดวิว 200,000 ขึ้นไป ถั่วมินิ 100 ชิ้น รางวัลพิเศษ 15 คน สุ่มเลือกผู้โชคดีจากสกินกระต่ายลาบี้ 30 วัน อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ